สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์จุดเข้าทำกำไรให้ได้ชมกันนะคะ เราจะเข้าด้วยเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเช่นเคยนะคะ ช่วงเช้านะคะยังจะมี โอ ที ซี ให้เล่นอยู่นะคะ เล่นได้ถึงประมาณ แปดโมงนะคะ โอ ที ซี ช่วงเช้าก็จะหายไปนะคะ แล้วก็คู่เงินปกติ ก็จะเปิดให้ได้เทรดกันนะคะ เงียบๆไม่ใช่อะไรนะคะ กำลังใช้สมาธิดูกราฟด้วยเนาะ อาจจะมีจังบางจังหวะนะคะที่จะเงียบๆ โอเค ช่วงนี้นะคะ โอ ที ซี ของเขาปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงนะ คู่เงินก็จะเปิดให้เราเทรดเป็น เป็น อ่า สกุลเงิน วันธรรมดาก็เปิด เปิดตลาดเริ่มเปิดแล้วนะคะ โอเค ช่วงนี้ก็น่าจะเปิดอยู่ ขอดูกราฟ อ่าโอเค ช่วงนี้นะคะ มีอยู่สองคู่เนาะให้เราได้เลือกเทรดนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าสองคู่นี้จะมีจุดเข้าให้ได้ชมกันไหมนะคะ อืม ถ้าสองคู่ก็อาจจะถ้าจังหวะดีก็อาจจะหาออเดอร์ได้เร็วนะคะ แต่ถ้าจังหวะไม่ดีก็อาจจะต้อง อ่า ใช้เวลาในการหา จุดเข้านานหน่อยนะคะ เพราะเขาเปิดแค่สองคู่เนาะ สองคู่เราก็ หาประมาณนี้ค่ะ สลับไปสลับมานะคะ ดูมุมมองของกราฟนะ กราฟนี้น่าสนใจ จุดนี้นะ ถ้าได้ราคาตรงเส้นกิจนะ เราจะกดซื้อลงเลยนะคะ เราค่อนข้างมั่นใจว่าจุดนี้จะลงปิดเป็นแท่งสีแดงให้เรานะ ขอราคาดีๆหน่อยนะ กิจไหม อ่าโอเค กดเข้าไปเรียบร้อยนะคะ อย่างน้อยๆแท่งนี้ต้องปิดเป็นแท่งสีแดงให้เรานะคะ เอ่อ เรามองว่าแท่ง confirm มีแรงนะ เขาตัดลงมา อี เอ็ม เอ นะคะ ตัดกันนะคะ ตัดกันลงมาตรงจุดที่แท่งสีแดง confirm ว่ามีแรงนะคะ เกิดอยู่ใต้เส้นกลาง เค ซี แมค ดี ตัดลง แล้วก็ แมค ดี ค่า default ก็อยู่ด้านล่างนะคะ โอเค เข้าเงื่อนไขนะ มาลุ้นกัน โอเค ไม้นี้ชนะนะคะ ราคาดีนะ ราคาดีอยู่ตรงไหน เส้นกิจ เห็นเส้นกิจไหมคะ เส้นขีดเทาๆนะ แต่จังหวะนี้เวลาจะหมดเนาะ เมื่อกี้เราก็เลยกดได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ถือว่ายังวิเคราะห์ ตามเงื่อนไขก็คือเข้าเงื่อนไขนะ แท่งสมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันนะคะ ให้แตะตรงท้ายๆแท่งนะ แล้วก็เกิดอยู่ใต้เส้นกลาง เค ซี แมค ดี สามห้าหนึ่งร้อย ตัดลงนะคะ อีกเอ่อค่าหนึ่งที่เรา ที่อยู่ใน อีบุ๊ก นะคะ คือค่า Sto ห้าสามสาม นะ Sto ห้าสามสาม ตัดในโซน แปดสิบ ลง อ่า ถ้าตามเงื่อนไขนะ แต่วันนี้เราทดลองเอา อ่า กำลัง test ค่า สิบสอง ยี่สิบหก เก้า อยู่เนาะ ก็เลยใช้ค่าเป็นค่า สิบสอง แมค ดี ค่า สิบสอง ยี่สิบหก เก้า เข้ามาช่วยในการตัดสินทุกอย่างนะคะ ลงเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เนาะ แท่งถัดไปเราก็ซื้อลงก็ชนะตามที่เห็นนะ โอเค ไม้นี้ก็สามารถบวกกำไรนะคะ เรียบร้อยนะ โอเค ฝากประชาสัมพันธ์นะคะ หากใครสนใจที่จะเรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะ เรามีอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ จำหน่ายในราคาไม่แพงนะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้นะคะ แล้วก็เราเปิดให้ได้เรียนกันแล้วนะคะ เป็นคอร์สตัวตัวต่อตัวนะคะ ไม่แพงเช่นเดิมนะคะ หรือหากใครสนใจที่จะ เรียนรู้ฟรีหรือ รับอีบุ๊กฟรีก็มีแบบเงื่อนไขเช่นกันนะ หากใครสนใจก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ใต้ลิงก์นี้เดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ หรือถ้าใครสนใจที่อยากจะสมัครนะคะ เราจะทิ้งสมัคร โบกนี้ก็คือ ไอ คิว Option นะคะ เราจะทิ้งลิงก์ สมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สมัครแล้วสามารถทักไลน์มารับอีบุ๊กฟรีได้นะคะ แบบมีเงื่อนไขนะ เรามีโปรดีๆให้กับทุกๆท่านอย่างแน่นอนเนาะ โอเค หากคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับท่านก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามหาคลิปดีๆนะคะ พยายามหาจุดเข้าดีๆมาแบ่งปันกันนะคะ อ้อ ลืมนะคะ ลองดูนะคะ หากใครที่เทรดออปชันนะคะ แท่งเดียวเหมือนเราในเทคนิคของเรา คล้ายๆเทคนิคของเราแท่งเดียวนะคะ สามารถนำ แมค ดี ค่า สามห้าหนึ่งร้อย นะคะ เอาไปปรับใช้ได้เลยนะ ใช้งานได้ดีนะคะ ตัดขึ้นกราฟขึ้น ตัดลงกราฟจะลง โอเค สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ